สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับหมอลำอิเล็กทรอนิกส์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับการสั่งของนะครับที่ผมสั่งไอ้ตัวนี้ไปนะครับเดรนน้ำทิ้งนะครับมอเตอร์เดรนน้ำทิ้งของ HITACHI นะครับเครื่องซักผ้า HITACHI นะครับทุกคน วันนี้นะครับก็สั่งไปนะครับจากร้านจุดๆๆนะครับไม่บอกครับเขาไม่มีสปอนเซอร์นะครับ การแพ็คนะครับก็โอเคนะครับตัวนี้มีกล่องมานะครับโอเคด้านนี้ก็ได้นะครับ สั่งตัวนี้มาแต่ว่าไม่รู้จะได้ตามที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับผม มาแพ็กเกจก็โอเคครับกล่องก็แข็งแรงดีนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะจากด้านหลังกันนะครับขออนุญาตปิดชื่อนะครับเพราะว่าเปิดด้านหน้าไม่ได้นะครับขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเอาชื่อออกก่อนนะครับโอเคฮึบเอาอีกนี่ฝั่งไหนนี่ครับออกมาแล้วครับทุกคนครับดูนะครับคอยจับตาดูนะครับว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแผ่นแทนหุ้มมาดีมากในกล่องก็ไม่มีอะไรแถมมาด้วยนะครับก็มีแต่เจ้าตัวนี้นี่โอ้ได้อยู่รุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับผลิตปีเดียวน่าจะรุ่นเดียวกันไหม RS อ๋อคนละรุ่นนะครับตัวเดียวรุ่นเดียวกันแต่ว่าปีผลิตอาจจะตัวนี้กับตัวนี้อาจไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขเฉยๆไม่เป็นไรมาดูรูปร่างกันนะครับอันนี้เขาตรวจเช็คนะครับน่าจะตรวจเช็คมาก่อนนะครับ เหตุผลที่มันไม่เหมือนกันตรงนี้ผม <laughs> ไม่ได้เอามาถอดมาด้วย ตัวนี้คือรูปเต็มๆของมันนะครับ HITACHI Service Part นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับ เราจะแกะเลยนะครับทุกคนว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ นี่สายสีเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะยาวเพราะมันต่อสาย สายของมอเตอร์มันจะอยู่เป็นสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับทุกคน โอ้แข็งแรง แต่ผมว่ามันจะบางไหมก็ไม่บางนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับ โดยการจะใช้ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ เสียบเข้าสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นปลั๊กไฟ AC ธรรมดานะครับ มาเสียบปลั๊กกันเลยนะครับทุกคน เริ่มนะครับ ทำงานแล้วครับทุกคนดูนี่ โอเค ใช้งานได้ครับทุกคน โอเคนะครับผมผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคนะครับจากร้านจุดๆขอนแก่นนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาตรงรุ่นด้วยนะครับถือรุ่นพร้อมครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ